สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมโนเนมเองนะผมก็ขอบอกอย่างนี้เลยวันนี้ทำการมาแนะนำอนิเมะกันนะครับผม โดยอนิเมะที่เราจะมาแนะนำวันนี้ก็คืออนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่า KIZNAIVER นะครับผมซึ่งเป็นอนิเมะอีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าแม่งโคตรจะสนุกเลยนะครับผมสำหรับตัวผมนะครับผมก็เป็นอนิเมะแนวไซไฟนะครับผมสร้างโดยสตูดิโอ Trigger นะครับผมแล้วก็ Aniplex นะครับผมเป็นอนิเมะช่วงซัมเมอร์นะครับผมปี 2016 นะครับผมที่ผ่านมานั่นเองนะครับโดยให้เล่าเรื่องย่อคร่าวๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องย่อขององค์กร KIZNAIVER ผมนะเป็นองค์กรที่นำ ตัวแทนผม7คนนะผมซึ่งถูกคัดเลือกมาให้เข้าร่วมการทดลองครับผมนะโดยพวกเขาเนี่ยจะฝังนะผมระบบคิซุนะผมซึ่งเข้าไปร่างกายเพื่อ แชร์ความเจ็บปวดของคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งนะผมนะโดยความเจ็บปวดเนี่ยสมมุติเนี่ยคือถ้าผมโดนต่อยเนี่ยก็คนอีก6คนเนี่ยก็จะเจ็บไปด้วยครับผมนั่นคือความแชร์ความเจ็บปวดนะครับผมนะซึ่ง พวกเขาเนี่ยต้องเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงนะโดยเฉพาะความลับที่ไม่อยากจะบอกคนอื่นนะผมเพื่อเข้าร่วมแรงจูงใจในการเคลียร์ภารกิจที่เขาได้รับ การมอบหมายมานั่นเองนะครับโดยตัวละครทั้ง7ตัวเนี่ยก็จะมีความแตกต่างของบุคลิกที่ต่างกันนะผมโดยพระเอกเราเนี่ยก็คืออางาตะคาซึฮิระนะผมนะซึ่งเป็นพระเอกที่แบบเป็นนิ่งๆนะครับผมแบบโดนรังแกตลอดเอาง่ายคือแบบโดนบูลลี่นะครับผมนะแบบโดยเขาเป็นผู้ชายที่โง่เขลาผมไม่เข้าใจความเกรงกลัวใดและมักทำตามคำสั่งคนอื่นโดย ไม่ ใช้คำว่า มันแหละผมจะอธิบายว่าคือมันโง่อ่ะมันโง่แล้วมัน เชื่อคนง่ายนะผมนะอะไรประมาณนั้นนะครับโดยตัวละครที่2ก็คือนางเอกของเรานั่นเองผมแบบ สวยเกินนะครับผมบอกเลยอะครับก็คือโซโนซากิผมโนริโกะนะครับผมเป็นสาวปริศนาที่ผู้ที่ไม่แสดงอารมณ์ใดๆออกมาผมโดยแบบไร้ความรู้สึกนะครับผม
สวยเกินนะครับ
ทำหน้าที่ประสานงานในโครงการทดลองโดยจะออกคำสั่งกับเหล่าผู้ถูกคัดเลือกอย่างไร้ความเมตตานั้นครับ
ผมก็ขอบอกอย่างนี้เลยว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ผมชอบมากๆเลยนะครับผมเพราะว่า นางสวยมากเลยนะครับ เวลาเธอทำหน้ายิงชานี่โคตรน่ารักอะครับ
โอเคแล้วกันเดี๋ยวผมตัวละครต่อไปนี้ผมจะพูดแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้การเป็นเสียเวลาจนเกินไปนะครับทาคาชิโร่จิโดรินะผมเพื่อนสมัยเด็กของคาซึฮะนะผมซึ่งเธอเนี่ยเป็นคิดว่าตัวเองเนี่ยถูกเสมอเลยนะครับผมเอาง่ายๆก็คือเป็นเด็กที่อีโก้สูงนะครับเชงงะฮาจิเมะนะผมไอ้บ้าพลังนะครับหรือว่าไอ้สกอยนะครับผมเป็นอันธพาลที่แบบกินเกรียนนิดนึงครับผมนะชอบ คือ เอาง่ายคือชอบใช้กำลังอะไรประมาณนั้นนะครับนิอิยามะนิโกะถ้าเอาง่ายๆก็คือเป็นผู้หญิงที่ไม่ค่อยเต็มนะครับ เพี้ยนๆนะครับผม มักพูดว่าเห็นผีแต่จริงๆแล้วก็ไม่เห็นหรอกครับผมก็ง่ายๆคือตอแหลครับยูตะซิงุฮิโตะถ้าพูดถึงไอ้นี่ก็ง่ายๆเลยผมก็เป็น ไอ้เหี้ยที่เห็นแก่ตัวนะผมนะก็คือเมื่อก่อนเนี่ยมันอ้วนนะฮะแล้วมันไม่อยากให้คนอื่นรู้มันก็เลยแบบเห็นแก่ตัวนะผมนะก็อะไรประมาณนั้นนะครับมากิโฮโนกะก็เป็นสาวแว่นนะผมที่แบบ เป็นผู้ใหญ่สุดและในกลุ่มนะครับแต่ไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใครนะผมนะเพราะในอดีตเนี่ยเธอเนี่ยมีเหตุฝังใจนะผมก็คือการที่เธอเนี่ยเคยฆ่าคนมานั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวละครสุดท้ายนะครับผมนะอิซุมุนะผมโยชิฮารุนะครับผมก็ไอ้เฮียนี่ก็ผมว่าผมไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่นะครับคือผมรู้สึกว่าไอ้เฮียนี่มันหลอนยังไงไม่รู้นะก็คือแบบเป็นคนแบบโรคจิตนะครับผมแบบคือชอบความเจ็บปวดเข้าใจไหมคือไอ้เฮียนี่แบบคนอื่นเขาโดนแล้วเขาเจ็บแต่ไอ้เฮียนี่แบบกับโอ้ไอ้เฮียแบบชอบแบบความเจ็บปวดอะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งก็โรคจิตนั่นแหละไอ้เหี้ย <laughs> เท่าที่ฟังมาท่านผู้ชมก็น่าจะรู้นะครับว่าแต่ละคนเนี่ยคือมันมีความ อะไรวะนิสัยที่แบบ ต่างกันนะครับแบบแล้วก็คือมันต่างกันนะผมแล้วก็ทุกคนเนี่ยต้องจับมารวมกันนะผมนะแล้วก็แบบสร้างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือทุกคนเนี่ยต้องให้ทุกคนเนี่ยทำความเข้าใจกันละกันนะผมแบบ ถ้าแบบทุกคนเนี่ยคนนึงเนี่ยถ้าไม่เข้าใจกันนะผมก็จะเกิดปัญหานะผมซึ่งถ้ามันเกิดปัญหาเนี่ยคนนึงที่เจ็บทุกคนก็จะเจ็บตามกันไปด้วยซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ พูดยากนะครับผมนะก็ต้องไปดูกันเองครับผมซับอนิเมะเรื่องนี้ผม KIZNAIVER นะผม KIZNAIVER นั่นแหละนะครับผมคือ เป็นอนิเมะที่ผมคิดว่าดีอีกเรื่องเลยนะผมแบบหนุกมากๆเลยอนิเมะเรื่องนี้นะครับผมก็ดีเป็นพันนะโอเคผมถ้าคลิปนี้ถึง5ไลค์เนี่ยผมจะทำการมา spoil ให้ผมนะผมโอเคสำหรับคลิปเนี้ยผมก็คงไม่มีอะไรผมก็ ลองไปดูกันได้ผมนะผมซับข้อมูลอะไรก็แล้วแต่เลยผมจะทิ้งไว้ทางด้านล่างเลยนะผมก็ โอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยกันแล้วผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมโอเคบ๊ายบายครับผม